เป็นสไปเดอร์แมนที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยสร้างมาเลยอ่ะเฮ้ยกูหลอกยังไงโทบี้แม็กไกวก็คือ the best เสมอเว้ยเฮ้ย สวัสดีครับผมพิธีการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมไปรับชมกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับ Spider-Man Homecoming ก่อนจะไปรีวิวหนังนะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเลยนะฮะที่ donate True Wallet มาให้ผมเพื่อมาเป็นกำลังใจในการทำคลิปอะไรแบบนี้นะฮะนี่ก็คือรายชื่อที่แบบสนับสนุนเข้ามานะฮะใครสนใจยังไงก็สามารถ donate เข้ามาได้นะมีรายละเอียดด้านล่างใต้คลิปนะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่ donate เข้ามาครับขอบคุณครับมาพูดถึงเรื่องหนังกันต่อนะฮะเป็นการกลับมาอีกครั้งและอีกครั้งนะฮะสำหรับฮีโร่ขวัญใจอันดับหนึ่งของค่ายมาเวลตัวนี้การมาครั้งนี้นะฮะอย่างที่รู้ๆกันนะฮะจะเป็นการร่วมกันสร้างระหว่างทางเจ้าของลิขสิทธิ์ทำภาพยนตร์อย่างโซนี่และมาเวลเจ้าของจักรวาล MCU นั่นเองนะครับส่วนตัวผมก็ดีใจนะฮะที่จะได้เห็นฮีโร่ที่ผมชอบที่สุดตัวนี้ได้เข้ามาจักรวาล MCU สักทีหลังจากแบบล่องลอยอยู่ในโซนี่ซะนานนะฮะไม่ได้มาร่วมก๊วนกับพวกฮีโร่ตัวอื่นเลยนะเขาแม่งมีเอเวนเจอร์ไปต้องสองภาคแล้วสไปเดอร์แมนเพิ่งมาอะไรทำนองเนี้ยเสียดายมากๆเลยก็มาแล้วนะโดยหนังเวอร์ชันนี้จะได้ผู้กำกับ no name อย่างจอห์นวัสนะฮะมากำกับก็ไม่รู้ใครเหมือนกันนะแต่ก็น่าหนังฮีโร่อะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็แบบเอาใครมากำกับก็ได้นะฮะเพราะว่าแบบหนังอะไรหรือว่าพล็อตเรื่องเขาก็แบบวางไว้หมดแล้วนะมาถึงเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้กันบ้างนะฮะหนังจะเล่าต่อจากเหตุการณ์หลังจากสไปเดอร์แมนไปโผล่ในสงครามกลางเมืองกัปตันอเมริกา Civil War เลยนะครับโดยปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยกลับบ้านด้วยความตื่นเต้นจากประสบการณ์ที่ได้พบเจอกับเหล่าอเวนเจอร์นะฮะปีเตอร์พยายามจะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมๆตามปกติของเขานะฮะแม้จะเสียสมาธิไปกับความคิดที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นได้มากกว่าไอ้แมงมุมฮีโร่บ้านใกล้เรือนเคียงที่แบบต้องคอยช่วยเหลือแค่แบบคนใกล้ๆและแวกบ้านแค่นั้นนะฮะอยากจะทำภารกิจอะไรใหญ่ๆอยากจะพิสูจน์ตัวเองมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยและเมื่อวันเจอร์ได้เผยโฉมในฐานะผู้ร้ายคนใหม่ที่ดูมีภัยอันตรายมากกว่าทำให้ตัวปีเตอร์เองนั้นต้องหยุดยั้งวันเจอร์ให้จงได้นะฮะช่วงเวลาของเขามาถึงแล้วนะฮะกับการพังอาจขึ้นมาเป็นฮีโร่อย่างที่เขาควรจะเป็นนะปีเตอร์จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่จะหยุดวันเจอร์ได้ไหมก็ต้องไปดูกันนะครับกับ Spider-Man Homecoming มาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมหนังเรื่องนี้นะฮะสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นติ่งแตกอะไรของพวกหนังฮีโร่นะฮะถ้าเวลาดูแล้วหนังดีก็บอกดีไม่สนุกก็บอกไม่ชอบเลยนะฮะถ้าแบบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับพวกติ่งทั้งหลายนะฮะสไปเดอร์แมนถ้าถามว่าสนุกไหมนะฮะในเวอร์ชันนี้มันก็สนุกครับผมเป็นเวอร์ชันที่ดูได้เรื่อยๆเป็นเพลินเฮฮาตลอดทั้งเรื่องมีมุกให้ดูขำๆตามสไตล์สไปเดอร์แมนนะนะบทหนังพล็อตเรื่องนี้มีความแปลกใหม่จากสองเวอร์ชันแรกโดยสิ้นเชิงทำให้การเล่าเรื่องของหนังเวอร์ชันนี้มันดูสดใหม่แบบจับทางไม่ค่อยได้เรียกได้ว่าไม่ได้เดินเรื่องตามสูตรเหมือนแบบฉบับที่ทำใหม่อย่างเวอร์ชันกาฟิลที่สร้างใหม่แต่ยังแบบทำในเรื่องเค้าโครงเดิมๆจากเวอร์ชันของโทบี้ให้จับทางกันได้บ้างก็เลยทำให้เวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์เนี่ยมีลักษณะที่เป็นสไปดี้ที่ดูมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นในความเป็นตัวของตัวเองสูงเลยนะครับทำให้ล้างภาพสไปเดอร์แมนเวอร์ชันเก่าๆออกไปได้หมดสิ้นเลยแหละหลังจากดูเวอร์ชันนี้ไม่เหมือนเวอร์ชันแอนดรูว์กาฟิลที่เวลาดูไปเนี่ยรู้สึกว่าจะสมองเนี่ยจะเอาไปเทียบกับเวอร์ชันของโทบี้อยู่เรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยผมขอเรียกสไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้ว่าเป็นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันเห่อหมอยแล้วกันนะ เพราะมันเด็กมากๆเลยแบบยังเห่อหมอยอยู่เลยทำนองนั้นและนี่แหละฮะสำหรับผมด้วยความที่มันเป็นเด็กเกินนี่แหละฮะกลายเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบกับภาพลักษณ์แบบนี้สักเท่าไหร่ของเจ้าสไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้นะแม้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะดูมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครก็จริงแต่ด้วยความที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์มันดูเด็กและไม่ใช่เด็กธรรมดานะฮะเด็กเกินทำให้ดูไปรู้สึกไม่ค่อยชอบในความงองแงงของปีเตอร์ปาร์เกอร์แบบแปลกๆนะบทพูดก็เยอะมากจนแบบน่ารำคาญจะเกรียนก็เกรียนนะฮะเกรียนแบบเด็กๆนะฮะบทแอบจะคล้ายของเดดพูลอยู่สักหน่อยแต่สไปดี้จะไม่หยาบถึงขั้นนั้นจะเกรียนในแบบเด็กๆแค่นั้นนะฮะเหมือนเราเนี่ยเคยดูเวอร์ชันของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในแบบวัยรุ่นและโตมากกว่านี้นะฮะมีวุฒิภาวะที่สูงกว่านี้ทำให้เลยเป็นแบบว่าไม่ชอบบทของความเด็กในเวอร์ชันนี้ยังไงไม่รู้นะเล็กๆน้อยๆนะทำให้แบบผมไม่ค่อยชอบในความเด็กนั้นเนี่ยภาคนี้ทุกๆอย่างเลยกลายเป็นเด็กไปหมดเลยนะฮะตั้งแต่อายุของพระเอกก็ประมาณสิบห้าสภาพแวดล้อมหรือว่าความคิดอะไรต่างๆก็ดูเด็กไปหมดทำให้แบบมันเด็กอ่ะก็ต้องรอดูภาคต่อไปแล้วกันนะฮะว่าพระเอกจะพัฒนาไปทางไหนจะโตขึ้นไหมเนื้อเรื่องจะเข้มข้นมีดราม่ามากกว่านี้ไหมเพราะว่าเวอร์ชันเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยดราม่าเข้มข้นความรักเข้มข้นตลกก็จะตลกเลยแต่เวอร์ชันนี้ดูจะไม่ค่อยมีจุดที่แบบน่าจดจำแบบสองเวอร์ชันแรกสักเท่าไหร่แต่ก็ดูได้มันดูเพลินอันนี้ขอบ่นนิดนึงนะฮะส่วนในเรื่องฉากแอคชั่นนะฮะที่เป็นจุดขายอยู่แล้วของเราหนังฮีโร่นะฮะ ซี จี เนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยสวยว้าวเท่ากับเวอร์ชันของกาฟิลอย่างเห็นได้ชัดนะเวอร์ชันของกาฟิลที่โซนี่เขาทำแบบเต็มๆเนี่ยผมว่าโอ้โหฉากแอคชั่นอะไรต่างๆเนี่ยร้องว้าวหลายฉากอยู่เหมือนกันยิ่งดู สาม ดี นี่โอ้โหภาพพุ่งมากๆเป็นเอกลักษณ์ของเวอร์ชันนั้นเลยแต่พอมาดูเวอร์ชันของมาเวลทำแล้วเนี่ย ซี จี อะไรต่างๆเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะต้องบอกว่าอย่างนั้นแม้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตามฉากสู้กันบางฉากเนี่ยยังดูไม่ค่อยออกเลยว่ามันทำอะไรกันวะสู้กันแบบยังแอบในความมืดมิดของก้อนเมฆหรือว่าอะไรต่างๆแอบไม่ให้เห็นว่ามันสู้กันจะๆยังไงทำนองนั้นน่ะอันนี้ก็งงอยู่เหมือนกันนะฮะว่าทำไมทำแบบนี้นะฮะสำหรับฉากแอคชั่นน่าจะมีความเท่อะไรให้เห็นมากกว่านี้สองเวอร์ชันแรกเนี่ยต้องบอกว่าฉากสู้กันเนี่ยมีฉากที่พีคเยอะมากนะฉากแอคชั่นแต่เวอร์ชันนี้แม่แทบจะไม่มีฉากอะไรที่น่าจดจำสำหรับผมเลยอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเวอร์ชันหนึ่ง สอง สามที่แบบเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะว่าหนังมันทำมาสามเวอร์ชันแล้วทุกเวอร์ชันมันดีก็ต้องเอามาเปรียบเทียบกันสักหน่อยแล้วก็ต้องบอกอีกนะฮะว่ามันยังเป็นภาคแรกอยู่มันยังเด็กอยู่ อาจจะกักไว้อีกเยอะนะฮะสำหรับภาคต่อไปสำหรับพวกฉากแอคชั่นนะและที่สำคัญเลยนะฮะที่เวอร์ชันนี้ไม่มีนะฮะและแบบเป็นจุดเด่นและเอกลักษณ์ของหนังสไปเดอร์แมนทุกเวอร์ชันฉากปีนป่ายครับผมยิงใยโหนตึกที่เป็นจุดเด่นของเขาเนี่ยในเวอร์ชันนี้แทบไม่มีเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวอร์ชันนี้เขาไม่อยากไปซ้ำรอยเวอร์ชันเก่าๆหรือว่าในเวอร์ชันนี้ที่ที่พระเอกอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยไม่มีตึกใหญ่ๆให้โหนหรือเปล่าจะสังเกตได้เลยนะฮะว่าไม่ค่อยมีตึกใหญ่ๆให้เขาได้โหนเลยนะฮะอาจจะอยู่ในละแวกที่บ้านนอกหน่อยหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอย่างเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเนี่ยจะมีฉากแบบฟู ฟู ฟูโหนตึกแบบเท่ๆพูดถึงเรื่องนักแสดงกันบ้างนะฮะพระเอกอย่างทอมฮอลแลนด์นะฮะอย่างที่บอกตอนแรกก็คิดนะฮะว่าตอนประกาศชื่อออกมาว่าเป็นทอมฮอลแลนด์แสดงเนี่ยยังหวั่นใจนะฮะว่าเขาจะแสดงเป็นปาร์เกอร์ดีไหมหน้าตานี่ก็แบบไม่ถูกโฉลกตั้งแต่แรกแล้วที่เราเห็นกันนะนะหลายๆคนก็คัดค้านนะฮะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวอร์ชันแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยโอ้โหหล่อมากๆแล้วมาเวอร์ชันฮอลแลนด์เนี่ยหน้าตาขี้เหร่แต่พอมา หนังจริงๆแล้วโอ้โหหน้าตาหล่อขึ้นเยอะหุ่นก็เฟี้ยวขึ้นบทที่เขาได้รับในการเป็นปาร์เกอร์ในเวอร์ชันนี้กลายเป็นเด็กเกรียนได้ดีโคตรๆเลยนะเกรียนจนแบบน่ารำคาญพูดมากรำคาญในความเป็นเด็กของมันอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลยนะฮะว่าแสดงดีไหมส่วนโทนี่สตาร์กในเรื่องก็จุดจุดจุดอันนี้เอาไว้ในช่วง spoil เอามันแล้วกันนะฮะส่วนป้าเมย์ในเวอร์ชันนี้นะฮะก็จุดจุดจุดอันนี้ก็ไว้ในช่วง spoil แล้วกันนะฮะแต่ป้าเมย์เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เซ็กซี่ที่สุดแล้วนะเพราะว่าอายุยังไม่ถึงกับป้าเมย์สองเวอร์ชันแรกขนาดอายุเยอะอะไรนะเขาบอกว่าประมาณห้าสิบกว่าใช่ป่ะยังเซ็กซี่อยู่เลยสุดยอดจริงๆนะป้าเมย์คนอื่นๆก็แทบจะไม่มีใครเด่นอะไรมากมายนะฮะสำหรับหนังเวอร์ชันนี้แต่ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะฮะและจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยโดดเด่นมากๆเขาก็คือตัวโกงอย่างไมเคิลคีตันนี่เลยฮะยอมรับเลยฮะตั้งแต่ดูหนังมาเวลเนี่ยผมชอบตัวโกงมากที่สุดแล้วนะสำหรับไมเคิลคีตันเนี่ยแสดงได้ดีมากๆนะฮะเขาไปแสดงหนังเรื่องไหนก็สมบทบาทอยู่แล้วมักจะได้รับการเข้าชิงรางวัลอยู่บ่อยๆนะสำหรับไมเคิลคีตันพอมาแสดงหนังในจักรวาลของพวกหนังฮีโร่อะไรแบบนี้ในเรื่องของเวอร์ชั่นตัวร้ายเขาก็ยังแสดงได้ดีอยู่นะฮะมันมีบทช่วงหนึ่งอ่ะที่ทำให้เรากลัวไอ้คีตันไปเลยอ่ะการแสดงของเขาเนี่ยแม่งขั้นเทพจริงๆใครอยากเห็นบทที่แบบตัวโกงมีความโดดเด่นในหนังเนี่ยต้องเป็นเรื่องนี้ฮะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับผมแล้วในเวอร์ชันนี้อาจจะบ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาพรวมแล้วในภาพรวมนะมันไม่ได้อย่างที่ผมบ่นนะคือผมบ่นนี่คือผมชอบเอาไปเปรียบเทียบกับภาคเก่าๆไงแต่ให้มองโดยภาพรวมแล้วก็เป็นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันใหม่ที่ล้างภาพเดิมๆของสองเวอร์ชันแรกไปได้จนหมดสิ้นนะฮะสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้แบบใหม่ๆทำให้แบบแฟนๆใหม่ๆเนี่ยติดตามได้ดีเลยแหละดูแล้วก็สนุกในแบบใหม่ๆของสไปเดอร์แมนที่เป็นเด็กดีนะฮะเกรียนขึ้นพูดเยอะขึ้นมี option เยอะขึ้นในแบบพวก ใส่ชุดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออลืมพูดถึงชุดนะฮะชุดในเวอร์ชันนี้ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะก็เท่อยู่เหมือนกันนะฮะดูที่แบบไม่เหมือนใครดีก็เท่นะฮะไม่ได้แบบขี้เหร่นะก็ดูได้เป็นเพลินนะฮะสนุกครับใช้ได้อยู่นะแต่ส่วนตัวแล้วผมก็ยังรู้สึกชอบเวอร์ชันแรกมากที่สุดอยู่ดีนะฮะมันอยู่ในใจผมเสมอเวอร์ชันโทบี้แม็กไกวร์อ่ะมันเป็นเวอร์ชันที่ดูแล้วอิ่มที่สุดแล้วนะตั้งแต่การปูเรื่องอะไรเงี้ยครบมากอิ่มมากทุกรูปแบบการเล่าเรื่องดีบู๊ดีดราม่าดีตลกมีฉากที่น่าจดจำคือแบบ peak ทุกอย่างอ่ะครบรสอ่ะเด็กสมัยเนี้ยถ้ากลับไปดูคงจะแบบไม่ได้ความรู้สึกแบบผมในสมัยนั้นแล้วนะเพราะว่า ซี จี อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบดูโดดๆลอยๆหน่อยแต่ผมเคยลองย้อนกลับไปดูอะแม้ว่า ซี จี มันยังไม่เนียนเท่าสมัยเนี้ยแต่ก็แม่งยังสนุกอยู่เลยนะผมลองย้อนไปดูนะคือเป็นเวอร์ชันที่ครบมากที่สุดแล้วไม่มีเวอร์ชันไหนที่ทำได้แบบเท่านั้นแล้วแหละก็สำหรับคะแนนนะผมนะสำหรับคะแนนที่จะให้ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะฮะไม่ชอบที่มันดูเด็กเกินไปหน่อยและฉาก peak ๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีความ peak สักเท่าไหร่นะฮะดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรที่น่าจดจำมากนะก็จบแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวหนังเรื่องนี้นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะอาจจะบ่นไปสักนิดนะยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่คะแนนที่ให้ไม่เหมือนที่บ่นใช่ไหมก็ไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ